ตัวแทนเดอบรอยน์แมนซิตี้จ่อคว้าไรเดอร์สแข้งมิลาน เดลี่เมลเผยแมนซิตี้ใกล้ได้ตัวแทนเควินเดอบรอยน์แน่แล้ว หลังทิยานี่ไรเดอร์สกองกลางเอซีมิลานล้มแผนพักผ่อนเพื่อรอเซ็นสัญญาย้ายสังกัด แมนซิตี้มีแผนจ่ายตลาดในซัมเมอร์นี้ในตำแหน่งกองหน้า หลังจากพวกเขาตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับเดอบรอยน์สตาร์วัย สามสิบสาม ปี ซึ่งรับใช้สโมสรมานาน สิบ ปี โดยดาวเตะทีมชาติเบลเยียมจ่อย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของนาโปลีแชมป์เซเรียอาหลังแยกทางกับจอมทัพคนเก่ง โดยเป๊ปกวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมเรือใบสีฟ้ากำลังจะได้นักเตะใหม่รายแรกในซัมเมอร์นี้มาร่วมทีม หลังเล็งดึงไรเดอร์สกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของทีมเอซีมิลานมาร่วมทัพภายใต้การเดินเรื่องของฮูโกวิอาน่าผู้อำนวยการฟุตบอลคนใหม่ พร้อมกันนี้สื่อเมืองมักกะโรนีเสริมว่าพ่อค้าแข้งวัย ยี่สิบหก ปี ตัดสินใจล้มแผนเดินทางไปฮอลิเดย์ที่อีบิซ่ากับครอบครัว ช่วงต้นกรกฎาคม ทั้งๆที่เขาจองโปรแกรมเอาไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว เพื่อรอลงน้ำหมึกย้ายสังกัด และส่งผลให้ทีมเงินถังของพรีเมียร์ลีกมีโอกาสได้ไรเดอร์สลงเล่นศึกสโมสรโลกกลางเดือนหน้า อย่างที่พวกเขาต้องการด้วย หลังฟีฟ่าเปิดตลาดช่วงซัมเมอร์นี้เป็นกรณีพิเศษ ให้แต่ละทีมเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ได้ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ มิถุนายน ขณะเดียวกันคาดว่าปีศาจแดงดำพร้อมปล่อยไรเดอร์สแลกกับการรับทรัพย์ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์หรือราว สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท เนื่องจากพวกเขาไม่ได้สิทธิ์ร่วมฟาดแข้งถ้วยยุโรปในซีซั่นหน้า โดยซีซั่นที่ผ่านมาดาวเตะดัชมีผลงานยิงได้ สิบห้า ประตูในทุกรายการ